الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็ขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้เราได้มีชีวิตนะครับได้มีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะ เดินเหินไปไหนมาไหนได้นะครับแล้วก็พาตัวเรานั้นมาสู่มัสยิด มาร่วมการละหมาดที่เป็นญะมาอะห์นะครับอันนี้ก็เป็นเนียมัตอย่างใหญ่หลวงนะครับซึ่งทุกวันนี้นั้น เราจะเห็นนะครับว่า เปอร์เซ็นต์จำนวนของผู้ที่เป็นมุสลิมที่จะตอบรับคำเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์นั้นนะนะครับ ยังไม่ยังไม่ เต็มที่เท่าที่ควร นะครับถ้าเทียบกับจำนวนประชากรมุสลิมแล้วเนี่ยนะครับละหมาดแต่เวลาที่มัสยิดเนี่ยนะครับก็ยังน้อยนะครับแต่ก็นั้นก็ตามนะครับเป็นหน้าที่ของแต่ละคนนะครับที่จะต้อง จะต้องแก้ไขตัวเองต้องปรับปรุงตัวเองแล้วก็ต้อง กระตือรือร้นในการที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์ นะครับเราไม่ต้องดูนะครับว่าใครมาหรือใครไม่มานะเราดูตัวเราเราถามตัวเรามาหรือยังเราทำหรือยังนะครับทุกอย่างเริ่มที่ตัวเรา นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องไปถูกสอบสวนในวันอาคิเราะห์ในวันข้างหน้าแล้วก็เป็นหน้าที่ที่แต่ละคนนั้นก็จะต้องปรับปรุงแก้ไขนั่นเองนะครับพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ บอกบ่าวของพระองค์อัลกุรอานในเรื่องราวเกี่ยวกับ การที่เราจะต้องระลึกต้องสำนึกใน บุญคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องนึกว่าเวลาเราเดือดร้อนเวลาเราตกทุกข์ได้ยากเวลาเราต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเราวิงวอนขอต่อพระองค์นะครับวิงวอนขอแบบอย่างชนิดที่ว่าขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวนะครับเพื่อให้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นปัดเป่านะภัยพิบัติภัยบาลาต่างๆให้พ้นไปจากตัวเรานะครับแต่หลังจากที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับแล้วช่วยเหลือเราแล้วเนี่ยนะครับ เรากลับ ลืม นะลืมสภาพที่เราเคยเดือดร้อน ลืมสภาพที่เราเคยวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะอัลลอฮฺบันอัลกุรอานนะครับในซูเราะห์อัรรูมนะครับซูเราะห์ที่สามสิบอายะห์ที่สามสิบเอ็ดนะครับว่า มุนีบีนะอิลัยฮิวัตตะกูฮูวะกีมุศศอลาตะวะลาตะกูนูมินัลมุชริกีน และจงยำเกรงพระองค์และจงดำรงไว้ซึ่งการละหมาด โดยเป็นผู้ผินหน้ากลับไปสู่พระองค์และอย่าอยู่ในหมู่ผู้ตั้งภาคี นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาย้ำเตือนไว้ก่อนนะครับอายะนี้นะว่าให้ตักวาให้ยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็จงดำรงไว้ซึ่งการละหมาด นะครับ ดำรงไว้ซึ่งการละหมาดโดยเป็นผู้ผินหน้ากลับไปสู่พระองค์นั่นเอง นะครับก็คือ ให้เรานั้นมีการสำนึกผิดแล้วก็กลับ กลับไปสู่ การสัจธรรมกลับไปสู่ความถูกต้องโดยขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะในสิ่งที่ได้กระทำไปนะครับแล้วก็อยู่อย่าอยู่ในหมู่ผู้ตั้งภาคีนะครับอัลลอฮฺบอกอีกนะครับว่า วะอิซามัสซันนาซุวะอิซามัสซันนาซะดุรรุนดะอดะอร็อบบะฮุมมุนีบีนะอิลัยฮิซุมมะอิซาอะซากะฮุมมินฮุเราะห์มะตันอิซาฟะรีกุมมินฮุม บิร็อบบิฮิมยุชริกูนนะครับอัลลอฮฺบอกครับและเมื่อทุกภัยอันใดประสบแก่มนุษย์ นะเช่นความเดือดร้อนความ ขาดแคลนความยากจน หรือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับหรือความสูญเสียความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวเรานะตัวมนุษย์เนี่ย นะครับ เมื่อมันเกิดแล้วเนี่ยอัลลอฮ์บอกพวกเขาก็วิงวอนขอต่อพระเจ้าของพวกเขาโดยเป็นผู้ผินหน้ากลับไปสู่พระองค์ นะครับ ถึงตรงนั้นแหละครับเขาก็วิงวอนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้สึกผิดรู้สึกที่จะ เตาบัตกลับเนื้อกลับตัวสู่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอความช่วยเหลือจากพระองค์ขอความเมตตาต่อพระองค์ขอพระองค์ได้โปรดบรรเทานะภัยพิบัติความเดือดร้อนหรือหาหนทางในการแก้ปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นกับเราเนี่ย นะครับอันนี้คือสภาพของมนุษย์นะครับอัลลอฮ์บอกต่อไปนะครับว่า <coughs> ครั้นเมื่อพระองค์นั้นได้ทรงให้พวกเขาลิ้มรสความเมตตาจากพระองค์นะ พออัลลอฮ์ตะอาลาให้เขาได้ลิ้มรสความเมตตาแล้วเนี่ยนะครับก็คือหมายถึงตอบรับคำเรียกร้องของเขาแล้วนะช่วยเขาแล้วให้เขาพ้นจากภัยพิบัติให้เขาพ้นจากอุซีบะห์ข้อกรรมต่างๆแล้วเนี่ยอัลลอฮ์บอกณบัดนั้นเนี่ยหมู่หนึ่งจากพวกเขาก็ตั้งภาคีต่อพระเจ้าของพวกเขา นะ กลุ่มหนึ่งจากพวกเขาก็ตั้งภาคีนะ ก็คือเนรคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะทรยศต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองหลังจากได้รับได้รับ การตอบรับได้รับความช่วยเหลือจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว อันนี้ครับเป็นธรรมดาของของ มนุษย์ที่ที่ที่ ขาด การอีหม่านที่แท้จริง นะครับเวลาเดือดร้อน เทียบดูได้แง่ว่าเวลาเดือดร้อนเวลาต้องการความช่วยเหลือเนี่ยแม้แต่มนุษย์ด้วยกันนะครับก็ไป ขออ้อนวอนเขาขอความช่วยเหลือจากเขาขอให้เขาช่วยขอให้เขาแก้ไขปัญหาให้นะแต่พอได้รับการช่วยเหลือได้รับการแก้ไขให้พ้นจากภาวะวิกฤตแล้วเนี่ย ลืม นะครับลืมสนิทนะ ลืมลืมเวลาที่เราไปขอความช่วยเหลือจากเขา บางทีเดินสวนกันแล้วยังไม่ทักไม่ทายเลยก็มีนะแต่อันนี้สำหรับมนุษย์ด้วยกันนะแต่ละที่เราตะอาลานะอัลลอฮ์บอก เขาลืม นะลืมสิ่งที่เขาเขาเขาได้ ตกทุกข์ได้ยากแล้วก็ลืมในสิ่งที่พระองค์ได้ประทานความเมตตาให้กับเขาเนี่ยนะครับแล้วกลุ่มหนึ่งจากพวกเขาเนี่ยก็ไปตั้งภาคีอีกนะ ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือไปทำชิริกอีกย้อนกลับไปทำชิริกอีกเนี่ยและสภาพของมนุษย์ที่เป็นแบบนี้เนี่ยอัลลอฮฺบอกต่อไปนะครับว่า ลิยักฟรูบิมาอาตัยนาฮุมฟะตะมัตตะอูฟะซอฟะตะอะละมูนอัลลอฮฺบอกก็จงเนรคุณต่อสิ่งที่เราได้ให้แก่พวกเขา แล้วก็จงร่าเริงกันต่อไปเถอะและพวกเจ้าจะได้รู้ นะครับนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเอาไว้นะครับว่า เนรคุณต่อไปนะถ้าไม่รู้จักบุญคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เนรคุณต่อไปนะ ต่อสิ่งที่เราให้กับพวกเขาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ทั้งชีวิตให้อากาศมาหายใจให้ริสกีให้ปัจจัยต่างๆให้สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ในสังคมนะมีเกียรติยศมีชื่อมีเสียงมีหน้ามีตาแต่ก็ยังทรยศต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปตั้งสิ่งอื่นขึ้นเป็นภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างน้อยๆก็เอาอารมณ์ตัวเองนี่เป็นที่ตั้งเอานัฟซูตัวเองนั้นเป็นที่ตั้ง นะครับ ไม่ยอมที่จะสยบต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะอัลลอฮฺบอกก็จงเนรคุณต่อสิ่งที่เราได้ให้แก่พวกเขาแล้วก็จงร่าเริงกันต่อไปเถอะนะจงร่าเริงกันต่อไปสนุกสนานกันต่อไปนะครับนะและพวกเจ้าจะได้รู้เองนะครับอันนี้เป็นเป็นคำพูดที่ใช้นะสำหรับเป็นการบอกให้รู้นะให้รู้ว่าอ่า ว่า เมื่อถึงเวลาหนึ่งเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาก็จะคิดบัญชีเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะครับไม่มีทางหนีรอดไปไหนได้นั่นเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺบอกไว้ในอัลกุรอานนะครับ ในบั้นปลายสุดท้ายเนี่ยนะครับ อัลลอฮฺตะอาลาก็จะคิดบัญชีกับคนพวกนี้นะครับในฐานะที่เป็นผู้ที่เนรคุณเป็นผู้ที่ทรยศต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอัลลอฮฺบอกในต่อไปในอายะห์ที่สาม สี่สิบสามนะครับว่าฟะกิมวะชักลิดดีนิลกัยยิมมินกับลิอายะติยามุลลามะรัดดะละฮูมินัลลอฮิยามัยซิยัศดะอูนนะครับดังนั้นจงมุ่งหน้าของเจ้าเพื่อศาสนาอันเที่ยงธรรมเถอะ นะ มุ่งหน้าของเจ้าเพื่อศาสนาเที่ยงธรรมก็คือมุ่งหน้าสู่อิสลาม นะตามอัลกุรอานและก็สุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนที่วันหนึ่งนะขอก่อนที่วันหนึ่งของเราจะมาถึงซึ่งไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ นะครับวันหนึ่งตรงนี้มาถึงก็คือวันวันกิยามะห์ที่จะมาถึงนะครับ วันที่ทุกอย่างนั้นจะต้องพินาศ นะเหลือแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวเท่านั้นเองนะอัลลอฮฺบอกให้มุ่งหน้า เพื่อศาสนาอันเที่ยงธรรมนะก็มุ่งหน้าสู่อิสลามนะ ตามอัลกุรอานแล้วก็ตามสุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะครับอัลลอฮ์บอกต่อไปนะครับว่าวันนั้นพวกเขาจะแตกแยกกันเป็นสองฝ่าย นะ ก็คือฝ่ายหนึ่งเป็นผู้รับบันทึกด้วยมือขวาก็เป็นเอ่อเป็นผู้ที่จะได้อยู่ในสวงสวรรค์นะครับอีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ที่รับบันทึกด้วยมือซ้ายก็จะได้อยู่ในนรกนั่นเอง นะ อันนี้เป็นสัจธรรมเป็นความเป็นจริงที่เราจะต้องพบต้องเจอและก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เด็ดขาด อัลลอฮ์บอกอีกครับว่ามันกะฟรฟะอะลัยฮิกุฟรุฮุวะมันอามิลซอลิฮันฟะลิอันฟุซิฮิม ยัมฮะดูนนะครับอัลลอฮ์บอกผู้ใดปฏิเสธศรัทธาการปฏิเสธศรัทธาก็ตกอยู่กับเขา นะ การปฏิเสธตัวนั้นผลจะตกอยู่กับเขานะก็คือเท่ากับเขาน่าจะต้องอยู่ในนรกตลอดกาลนะถ้าปฏิเสธศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและผู้ใดกระทำความดีพวกเขาก็เตรียมที่พักไว้สำหรับตัวของพวกเขาเองนะครับก็คือคนที่ทำความดีคนที่ตักวาต่ออัลเลาะห์คนที่มีอีหม่านนะครับคนที่ สำนึกในบุญคุณรู้จักบุญคุณของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย พวกนี้แหละอัลเลาะห์บอกเขาจะรับการตอบแทนด้วยความชื่นชมยินดีนะครับโดยจะอยู่อย่างสุขสำราญในสวนสวรรค์นั่นเอง นะครับ ลิยะฮดิยัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาติมินฟัฎลิฮิอินนะฮูลายุฮิบบุลกาฟิรีนเพื่อที่พระองค์นั้นจะทรงตอบแทนบรรดาผู้ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลายนะคนที่ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลายเนี่ยในวันอาคิเราะห์เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตอบแทนเขาด้วยความดีนะครับของพระองค์นะครับก็คืออัลลอฮฺสัญญากับปวงบ่าวที่ยำเกรงเอาไว้พระองค์ก็จะตอบแทนให้ด้วยความดีนะโดยให้เขานั้นได้เข้าอยู่ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ นะเขาจะต้องพอใจนะครับสิ่งที่ตาเขาไม่เคยเห็นหูไม่เคยได้ยินประสาทเขาไม่เคยสัมผัสนะครับแต่เขาจะต้องพอใจในสวนสวรรค์นั้นเขาอยากได้อะไรนะสิ่งที่เขาอยากได้ก็จะมาให้เขาทันทีเลยในดุนยาเนี่ยเขาอดเอาไว้นะครับเขาหักห้ามจิตใจไว้เพราะเป็นข้อห้ามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้าม นะครับแต่ในอาคิเราะห์นั้นพระองค์ตะอาลานั้นก็จะให้เขาได้รับนะเขาอยากจะใช้ชีวิตแบบไหนอยากจะกินอะไรอยากจะ ทำยังไงให้มันมีความสุขสำราญเนี่ย สิ่งนั้นก็จะมาให้เขาทันทีเลยนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมไว้ให้ด้วยความด้วยความดีของพระองค์ด้วย คำมั่นสัญญาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาไว้นั่นเองนะครับอัลลอฮฺบอกตอนท้ายแล้วนะครับว่าอินนะฮูลายุฮิบบุลกาฟิรีนแท้จริงพระองค์นั้นไม่ทรงชอบพวกปฏิเสธศรัทธานะคนที่ปฏิเสธคนที่ทรยศต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่ยะโสหังต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์อัลลอฮฺตะอาลานั้นไม่ชอบนะ ไม่ชอบก็คือเกลียดนั่นเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายนั้นควรที่จะได้ตระหนักให้มากนะครับเราอดทนในดุนยานี้นะครับอดทนในการทำความดีนะครับอดทนในการที่จะไม่ฝ่าฝืนข้อห้ามต่างๆที่เป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามไว้อดทนในการปฏิบัติตามคำเรียกร้องของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์อดทนที่จะปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเพื่อหวังความโปรดปรานจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแหละครับท้ายสุดนะครับเราก็จะได้รับการตอบแทนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความดีที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมไว้ให้เรานั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้ครับอะกูลกอลฮะซะฟัสตัฆฟิรุลลอฮะซีมาลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์